ดอกกระดังงาเป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย เนื่องจากมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และมีความหมายที่เป็นสิริมงคลหลายประการ นี่คือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับดอกกระดังงา ลักษณะของดอกกระดังงา ลักษณะโดยรวม เป็นไม้ต้นขนาดกลางถึงใหญ่ พุ่มโปร่ง กิ่งก้านลู่ลง ดอกออกเป็นช่อขนาดใหญ่บนกิ่งเหนือรอยแผลใบ ช่อดอกแยกแขนง ดอก ในช่อหนึ่งมีดอกประมาณ 3-6 ดอก แต่ละดอกมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4-6 เซนติเมตร ดอกย่อยเป็นสีเหลืองอมเขียวหรือสีเขียว มีกลิ่นหอมมาก กลีบดอกยาวอ่อนมี 6 กลีบ กลีบดอกห้อยลง และแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นละ 3 กลีบ โดยกลีบดอกชั้นนอกจะกว้างกว่ากลีบดอกชั้นใน กลิ่นหอม มีกลิ่นหอมแรง โดยเฉพาะช่วงพลบค่ำถึงกลางคืน ความหมายและความเชื่อ 1. ชื่อเสียงโด่งดัง คนไทยโบราณเชื่อว่าการปลูกต้นกระดังงาไว้ประจำบ้าน จะช่วยเสริมให้ผู้ปลูกมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่นับหน้าถือตา เนื่องจากคำว่ากระดัง สื่อถึงการทำให้เกิดเสียงดังไปไกล 2. เงินทองและลาภยศและความเจริญรุ่งเรือง 3. ความรัก บางความเชื่อยังผูกโยงกับความรักและกลิ่นหอมที่ชวนหลงใหล 4. ทิศทางปลูก เพื่อเสริมเป็นสิริมงคล ควรปลูกในทิศตะวันออกของบ้าน ประโยชน์และสรรพคุณ 1. เครื่องหอมและน้ำมันหอมระเหย ดอกกระดังงานิยมนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย หรือยางลางยาง ใช้แต่งกลิ่นในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง น้ำหอม น้ำอบ และสปา เนื่องจากมีกลิ่นที่ละมุน ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย 2. ยาไทย ดอกกระดังงาจัดอยู่ในพิกัดเกสรทั้ง 7 หรือสัตตะเกสร ซึ่งประกอบด้วยเกสรดอกไม้ 7 ชนิด มีสรรพคุณชูกำลัง บำรุงหัวใจ แก้ไข้เพื่อเสมหะและโลหิต แก้ไข้เพ้อกลุ้ม แก้ลมวิงเวียน และช่วยให้เจริญอาหาร ดอกแก่จัดใช้เป็นยาหอมบำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต บำรุงธาตุ แก้ลมวิงเวียน เปลือกต้นมีสรรพคุณขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการ แก้อาการท้องเสีย และรักษาโรคผิวหนัง เกสรมีสรรพคุณแก้ร้อนใน กระหายน้ำ และช่วยเจริญอาหาร ชื่อวิทยาศาสตร์ ของกระดังงาไทยคือ Cananga odorata Lam. Hook. F. ขีด Thomson ชื่อสามัญ Ylang ylang tree dot ylang ylang กระดังงาจึงเป็นดอกไม้ที่ไม่ได้มีเพียงความสวยงามและกลิ่นหอมเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความหมายที่เป็นมงคลและประโยชน์ทางยาอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก Google ขอขอบคุณภาพจาก Google ขอขอบคุณการพากย์เสียงจาก AI Studio